ภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเอง สวัสดีครับ ผมสาธินสุกันธา ประธานอสม.บ้านปทุมนิเวศ หมู่ที่ 12 ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ขอนำเสนอหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ สืบเนื่องจากการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงประจำปี พบว่าประชาชนส่วนใหญ่สุ่มเสี่ยงต่อภาวะเบาหวานความดัน รวมถึงตัวกับผมด้วย จึงนำเสนอหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามหลัก 3 อ 2 ส ที่จะนำเสนอดังต่อไปนี้ครับ
บ้านปทุมนิเวศ หมู่ที่ 12 ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ มีเนื้อที่ประมาณ 6.35 ตารางกิโลเมตร ห่างจากอำเภอดอยสะเก็ดประมาณ 1 กิโลเมตร อยู่ในการปกครองของเทศบาลตำบลเชิงดอย และเทศบาลตำบลดอยสะเก็ด เป็นพื้นที่รับผิดชอบของโรงพยาบาลดอยสะเก็ด โดยมีศูนย์สุขภาพชุมชนตำบลเชิงดอย ร่วมเป็นเครือข่ายในการดำเนินงานทางด้านสาธารณสุขมูลฐาน บ้านปทุมนิเวศ มีจำนวนหลังคาเรือน 348 หลังคาเรือน จำนวนประชากร 922 คน แยกเป็นเพศชายจำนวน 474 คน เพศหญิงจำนวน 448 คน ประชาชนอายุระหว่าง 15 ปีถึง 59 ปีมีจำนวน 572 คน ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ อาชีพหลักรับจ้าง บ้านปทุมนิเวศมีสถานที่สำคัญ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวได้แก่ วัดปทุมสารารามหนองบัว หนองบัวพระเจ้าหลวง อุทยานวังปลา โรงเรียนดอยสะเก็ดผดุงศาสตร์ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดปทุมสาราราม บ้านปทุมนิเวศมีวัดเป็นศูนย์กลาง รวมทั้งด้านจิตใจ ประเพณีที่สำคัญของหมู่บ้านได้แก่ เทศกาลปีใหม่เมือง เทศกาลลอยกระทง เดือนยี่เป็ง ประเพณีสรงน้ำพระธาตุ
บ้านปทุมนิเวศมีอาสาสมัครสาธารณสุขจำนวน 22 คน คิดเป็นอัตราส่วน 1 คนต่อ 15 หลังคาเรือน พบว่าโรคมะเร็งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่ง รองลงมาเป็นโรคทางด้านระบบไหลเวียน โรคทางเดินหายใจ และเบาหวาน มีผู้ป่วยความดันโลหิตสูง 187 คน โรคเบาหวาน 86 คน โรคหลอดเลือดสมอง 8 คน และโรคหัวใจ 6 คน ภาวะเสี่ยงจากการคัดกรองสุขภาพเบื้องต้นในกลุ่มอายุ 35 ปีขึ้นไป พบว่าประชาชนมีภาวะเสี่ยงเบาหวานร้อยละ 9.75 และมีภาวะเสี่ยงความดันโลหิตสูงร้อยละ 6.15 จากการสำรวจพฤติกรรมสุขภาพในกลุ่มอายุ 15 ปีขึ้นไปจำนวน 210 ราย พบว่าพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องที่ควรปรับเปลี่ยน ดังนี้ ด้านการออกกำลังกาย มีผู้ไม่ออกกำลังกายร้อยละ 37.61 ชอบรับประทานอาหารรสหวานร้อยละ 21.42 รับประทานอาหารรสเค็มร้อยละ 9.5 รับประทานเนื้อสัตว์ติดมันทุกวันร้อยละ 7.14 ดื่มกาแฟซองสำเร็จรูปร้อยละ 68.18 พฤติกรรมการสูบบุหรี่ร้อยละ 12.85 พฤติกรรมการดื่มสุราร้อยละ 22.58 ข้อมูลสุขภาพพระสงฆ์วัดปทุมสาราราม พบว่าพระสงฆ์ป่วยโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงจำนวน1ลูก ป่วยโรคความดันโลหิตสูงจำนวน2ลูก มีน้ำหนักเกินเกณฑ์จำนวน2ลูก ข้อมูลรอบรู้ ด้านสุขภาพและพฤติกรรมสุขภาพของประชาชนกลุ่มเสี่ยง เบาหวานจำนวน60คนพบว่า มีความรู้ความเข้าใจทางสุขภาพตามหลัก 3 อ 2 ส ระดับไม่ถูกต้องร้อยละ 43.3 ระดับถูกต้องที่สุดร้อยละ 26.6
กระบวนการพัฒนาเข้าสู่ หมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลดโรคมะเร็ง โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือดบ้านปทุมนิเวศ มีดังนี้ 1. จัดทำเวทีประชาคม ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาข้อมูลสุขภาพในหมู่บ้าน 2. จัดลำดับความสำคัญของพฤติกรรมที่เสี่ยง ซึ่งส่งผลต่อปัญหาสุขภาพ พบว่าพฤติกรรมด้านการบริโภคอาหารเป็นปัญหาอันดับหนึ่ง พฤติกรรมการออกกำลังกายเป็นปัญหาอันดับที่สอง และการดื่มกาแฟเครื่องชูกำลังเป็นปัญหาอันดับที่สาม 3. ร่วมกันทำแผนงานแก้ไขปัญหาโดยใช้แผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์ในการจัดทำแผนงาน 4. จัดทำแผนงาน ดังนี้ 1. โครงการให้ความรู้เมนูเพื่อสุขภาพบ้านปทุมนิเวศ 2. โครงการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพเพื่อลดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังปี 2562 เป็นโครงการของศูนย์สุขภาพชุมชนตำบลเชิงดอย ซึ่งนำมาบูรณาการร่วมกัน เพื่อให้หมู่บ้านปทุมนิเวศเป็นหมู่บ้านต้นแบบการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพตำบลเชิงดอย วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมสุขภาพให้ทุกกลุ่มอายุสามารถดูแลสุขภาพได้ด้วยตนเองอย่างถูกต้องเหมาะสม และเพื่อให้กลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพได้ไม่เป็นผู้ป่วยรายใหม่ กระบวนการดำเนินงานของหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมีดังนี้ 1. ตั้งกรรมการคณะทำงานหมู่บ้านปรับเปลี่ยน พฤติกรรม 2. ร่วมกันจัดทำนโยบายหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ดังนี้ 2.1 ส่งเสริมให้มีการรับประทานอาหารตามเมนูเพื่อสุขภาพในงานต่างๆ 2.2 สนับสนุนให้มีการจัดทำกิจกรรมออกกำลังกายในหมู่บ้านอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 วัน 2.3 ส่งเสริมให้สมาชิกในหมู่บ้านมีความมุ่งมั่นตั้งใจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูแลสุขภาพ 2.4 สนับสนุนคณะกรรมการในการดำเนินกิจกรรมตรวจสุขภาพเพื่อประเมินผล 3. ระบบข้อมูลพฤติกรรมสุขภาพ มีการจัดเก็บข้อมูลจากแบบคัดกรองความเสี่ยงสุขภาพในกลุ่มอายุ 15 ปีขึ้นไป 4. จัดทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพวัยทำงาน ผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในหมู่บ้าน มีการคัดกรองตรวจสุขภาพกลุ่มอายุ 35 ปีขึ้นไป จัดอบรมให้มีความรู้เมนูเพื่อสุขภาพอบรมด้านการออกกำลังกาย ส่งเสริมการปลูกผักพืชสวนครัว ด้านบุหรี่มีการค้นหาผู้ป่วยสูบบุหรี่ให้คำแนะนำเชิญชวนให้เข้ารับบริการคลินิกอดบุหรี่ ที่ ศูนย์สุขภาพชุมชนตำบลเชิงดอยติดป้ายห้ามสูบบุหรี่ในวัดโรงเรียนร้านค้า ทุกตำบลในอำเภอดอยสะเก็ดเข้าร่วมโครงการงานศพปลอดเหล้า มีการคัดกรองค้นหาผู้ป่วยวัณโรคในพื้นที่ด้วยการคัดกรองด้วยวาจาและเอ็กซเรย์ปอดในกลุ่มเสี่ยงทุกราย ร่วมกันสอดส่องดูแลพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่ร่วมกับอาสาสาธารณสุข ตรวจค้นร้านค้าในหมู่บ้าน 5. ชมรมที่เข้า มามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม ชมรมอาสาสมัคร หมู่บ้านปทุมนิเวศ จำนวน 22 คน จัดตั้งชมรมปทุมนิเวศใส่ใจในสุขภาพ ชมรมผู้สูงอายุ 6. ภาคีเครือข่ายที่เข้ามามีส่วนร่วม ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน ศูนย์ศึกษาห้วยฮ่องไคร้ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ 5. การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สถานที่ออกกำลังกาย อยู่ในบริเวณรอบหนองบัวพระเจ้าหลวง 6. เฝ้าระวังพฤติกรรมสุขภาพในกลุ่มเสี่ยงจำนวน 60 คนพบว่ากลุ่มเป้าหมายมีแนวโน้มออกกำลังกายทุกวันเพิ่มขึ้น การรับประทานอาหารหวานมันเค็มลดลง รับประทานผักผลไม้เพิ่มขึ้น การสูบบุหรี่มีการลดปริมาณการสูบลง และการดื่มสุรามีแนวโน้มลดลง จึงได้วางแผนเฝ้าระวังต่อเนื่องปี 2563 ด้านผลผลิต 1. มีบุคคลต้นแบบด้านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
พอดีในหมู่บ้าน ได้มีโครงการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดิฉันมีความสนใจก็เลยไปเข้าร่วมโครงการ โดย การออกกำลังกายควบคู่กับการควบคุมอาหาร โดยวิธีการเดินออกกำลังกาย กับน้องๆอสม.ทุกเช้า โครงการนี้ทำให้ดิฉันมีชีวิตใหม่ ที่ดีขึ้น มีสุขภาพที่แข็งแรงกายใจสมบูรณ์
2. เกิดมาตรการสังคมที่ส่งผลต่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของประชาชนมีการลงนามโดยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 12 การประเมินผลผลิตโครงการ 1. ผลการตรวจสุขภาพกลุ่มเสี่ยงเบาหวานจำนวน 60 คนพบว่ามีระดับน้ำตาลในเลือดลดลงร้อยละ 68.3 ป่วยเบาหวานร้อยละ 3.3 มีระดับ ความดันโลหิตลดลงร้อยละ 35 ป่วยความดันโลหิตสูงร้อยละ 6 2. ระดับความรอบรู้ด้านสุขภาพและพฤติกรรมสุขภาพทั้ง 6 ด้านในระดับดีมากมีจำนวนเพิ่มขึ้นและระดับไม่ดีมีจำนวนลดลง 3. พฤติกรรมการออกกำลังกายทุกวันเพิ่มขึ้นร้อยละ 50 การรับประทานผักผลไม้ทุกวันเพิ่มขึ้นร้อยละ 20 การสูบบุหรี่ลดปริมาณการสูบลงเพิ่มขึ้นร้อยละ 6 4. ครัวเรือนปลูกพืชผักสวนครัวกินเองเพิ่มขึ้น 50 หลังคาเรือน 5. เกิดชมรมออกกำลังกายชมรมปทุมนิเวศใส่ใจในสุขภาพ กิจกรรมของชมรมให้ความรู้เรื่องสุขภาพและการตรวจสุขภาพของสมาชิกชมรมส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยการเดินรอบหนองบัวเวลา 5 นาฬิกาทุกวัน ติดตามเฝ้าระวังให้คำแนะนำการเลี้ยงอาหารเมนูเพื่อสุขภาพในงานต่างๆแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ดำเนินงานหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้กับเครือข่ายต่างๆนำเสนอดำเนินงานในเวทีพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ร่วมมหกรรม รวมพลคนฮักสุขภาพ ปริญญาชีวิตบัณฑิตปัจฉิมวัยที่สวนพฤกษศาสตร์ ทวีชน อำเภอดอยสะเก็ด 3 ร่วมรับประเมินการพัฒนาคุณภาพบริการจากสรพ.โรงพยาบาลดอยสะเก็ด ผลงาน ความภาคภูมิใจได้รับรางวัลหมู่บ้านต้นแบบการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพระดับดีเยี่ยมจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี 2562 4. นวัตกรรมที่ทำให้กิจกรรมของชมรมปทุมนิเวศใส่ใจในสุขภาพเกิดความต่อเนื่องยั่งยืนส่งเสริมให้สมาชิกชมรมได้รับการเสริมสร้างสุขภาพกายสุขภาพใจช่วยกระตุ้นให้คนที่ไม่เคยมาร่วมกิจกรรมเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยความเต็มใจโครงการนั้นคือโครงการเตียวหอมบุญเป็นแนวคิดของพระครูศรีปทุมรักเจ้าอาวาสวัดปทุมสารารามซึ่งป่วยเป็นโรคเบาหวานมีความประสงค์ ให้ญาติโยมรักสุขภาพตนเองไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ โครงการเปิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2563 ซึ่งเป็นวันครบรอบอายุ 53 ปี ของทุกๆปีจะมีการสืบทำบุญสืบชะตาและทำพิธีทางศาสนามีโรงทานอาหารของแต่ละหมวด ปีนี้ท่านพระครูจึงมีแนวคิดให้คณะศรัทธา บ้านปทุมนิเวศทำบุญด้วยการเตียวหอมบุญแทนการถวายสิ่งของโดยเดินรอบหนองบัว จำนวนหนึ่งรอบการเดินมีพระสงฆ์สามเณรทุกรูปมีการให้ศีลให้พรก่อนออกเดิน ซึ่งการเดินในวันนั้นมีผู้เข้าร่วมทุกหลังคาเรือน เมื่อเห็นว่าการเตียวหอมบุญมีกระแสตอบรับจึงได้วางแผน ให้วันสำคัญต่างๆเสริมกิจกรรมนี้เข้าไป ครั้งที่สองเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2563 วันแห่งความรัก วันนี้ทางเทศบาลตำบลเชิงดอยได้จัดงานเชิงดอยดอกไม้บานมีการตกแต่งบริเวณรอบหนองบัวพระเจ้าหลวงด้วยดอกไม้สวยงามมากทำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ถ่ายรูปอย่างมีความสุข
ของความสำเร็จคือต้องร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหา องค์กรประชาชนเข้มแข็งเป็นแหล่งท่องเที่ยวยั่งยืนถาวรประชากรมีอาชีพมั่นคงดำรงชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขอบคุณครับ